สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีเช้า วันที่สองของเดือนนะครับ จริงๆเดือนนี้น่าจะ อากาศ ร้อนที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นเดือนเมษายนนะครับ แต่ปรากฏว่า วันนี้ อากาศตรงกันข้ามเลยครับ อากาศเย็นลงฮวบๆเลยครับ หลังจาก ที่เมื่อวานนะครับ อากาศร้อนนะครับ แต่มาวันที่สองนะครับ วันนี้ อากาศเย็น อุณหภูมิลงฮวบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ คอกหนึ่งกันนะครับ วันนี้ เช้าวันนี้ สวัสดีไปทางทีมงาน โปโลไฮโซนะครับ สวัสดี เอฟ ซี โปโลไฮโซทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ คุณมุกนะครับ มุกน้อย มุกน้อยม้าซิ่งนะครับ สังเกตดูมือของมุกน้อยม้าซิ่งนะครับ การทำงานนี้จะคล่องแคล่วมาก เป็นพิเศษนะครับ การปัดม้า อันนี้เป็นขั้นตอนที่ถูกต้องมากเลยนะครับ ออกจากคอกต้องทำความสะอาดม้าทุกตัวต้อง สะอาดนะครับ ต้องไม่มีฟาง ต้องไม่มีฝุ่นนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะ ไปทำกิจกรรม นะครับ ของแต่ละตัวก็จะมีกิจกรรม นะครับ บางตัวเอาไป ออกกำลังกายปกตินะครับ บางตัวก็เอาไปให้ สมาชิกนะครับ ได้ ขี่ นะครับ บางตัวก็กำลังอยู่ในคอก เตรียมพร้อมที่จะ ออกมาทำกิจกรรมนะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้ปัดไม่ได้ล้างนะครับ ขี้ตรงขี้ตาก็ยังติดอยู่ นะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะออกมาทำความสะอาดนะครับ ปัดแปรง นี่วิลลี่นะครับ วิลลี่ เอ่อ เดี๋ยวผมจะตั้ง ฉายาให้แกก่อนนะครับ วิลลี่เอสปาริต้านะครับ วิลลี่เอสปาริต้าซิ่งนะครับ หรือว่ายังไงนะครับ เอฟ ซี ทีมงานโปโลไฮโซนะครับ ช่วยตั้ง ฉายาให้วิลลี่หน่อยนะครับ